สวัสดีครับพบกับผมพงษ์ธรและนี่คือ Phongthorn TV เรานะครับลงทุนจัดพอร์ตด้วยความลำบากยากเย็นเนี่ยก็หวังว่าสักวันหนึ่งเราจะมีความมั่งคั่ง มีความร่ำรวยขึ้นมานะครับแต่ว่าก่อนจะถึงวันนั้นเนี่ยผมก็จะเตรียมตัวให้ท่านว่าเวลาเข้าไปในคลับของคนมีตังค์แล้วเนี่ยต้องคุยเรื่องอะไรประเทศไหนกำลังมีความมั่งคั่งนะครับคนรวยของที่สุดในโลกเนี่ยหน้าตาเป็นยังไงเขามีของเล่นอะไรบ้างและที่สำคัญเขาเอาเงินไปซ่อนไว้ที่ไหนนะครับวันนี้เราไปฟังไปพร้อมกันเผื่อวันใดรวยไม่รู้เรื่องขึ้นมาจะได้ทำตัวถูก ถ้าท่านฟังมาถึงจุดนี้นะครับผ่าน intro มาได้เนี่ยก็ยินดีด้วยนะครับแสดงว่าท่านมีแนวโน้มจะเป็นคนรวยมีความมั่งคั่งกับเขานะครับต้องเตรียมตัวไว้ก่อนนะถูกไหมจะได้คุยกับเขารู้เรื่องนะครับเหมือนที่แบทแมนวันหนึ่งนะครับเคยถูกถามนะว่าเฮ้ยพลังวิเศษของท่านเนี่ยคืออะไร superpower ของท่านคืออะไรบรูซเวนเนาะก็เป็นแบทแมนก็เป็นคนธรรมดาเนี่ยแหละครับแล้วก็มีบ้านใหญ่หน่อยนะครับมีถ้ำค้างคาวแล้วก็มี story มีชุดหนังแปลกๆนะครับบรูซเวนก็ตอบว่าพลังวิเศษของฉันนั่นคือความร่ำรวยไงล่ะ <laughs> เพราะฉะนั้นวันนี้ทุกคนนะครับที่เป็นนักลงทุนท่านก็สามารถจะเป็นบรูซเวนได้เหมือนกันเป็นแบทแมนที่มีพลังของความรวยนะครับผมก็วันนี้ก็มาเล่าให้ฟังก็อยู่ในชุดที่เป็นซูเปอร์ฮีโร่นะครับก็เกี่ยวข้องกับนิดหน่อยตรงนี้นั่นเองนะครับวันนี้เราจะรวยกันแล้วเพราะฉะนั้นเรามารู้เรื่องก่อนว่าโลกใบนี้อัปเดตปี 2021 แล้วเนี่ยมันความมั่งคั่งความร่ำรวยมันอยู่ที่ไหนอยู่ที่ใครนะครับและเขาลงทุนในอะไรกันบ้างนะครับเรามาดูกันเลยดีกว่านะครับผมก็ไปดูในเว็บของ Visual Capitalist นะครับก็เป็นเว็บไซต์ที่ดีอันหนึ่งนะครับก็คือเอาข้อมูลที่มันดูเหมือนจะยากที่มันจะเข้าใจยากๆเนี่ยมาทำเป็นกราฟิกให้เราดูง่ายๆแบบฟรีๆนะครับเพราะฉะนั้นก็แวะเวียนเข้าไปดูได้นะครับผมใส่ลิงก์ไว้ใน description แล้วเรียบร้อยนะครับวันนี้ก็หยิบเฉพาะเรื่องที่เกี่ยวกับเงินเงินทองทองเนาะมาเล่าร้อยเรียงเป็นเรื่องให้ท่านฟังง่ายๆนะครับGDP per capita นะครับก่อนที่เราจะไปดูนะว่ารายบุคคลเนี่ยเขาร่ำรวยมาจากอะไรมีหน้าตาเป็นยังไงบ้างเนี่ยก็ต้องไปดูภาพรวมของโลกใบนี้ก่อนนะว่าจริงๆแล้วความมั่งคั่งเงินตราความมั่งมีเนี่ยมันอยู่ที่ไหนนะครับจะเห็นว่าภาพแรกนะครับเป็น GDP per capita แปลว่าอะไรแปลว่า GDP เนาะคือผลิตภัณฑ์มวลรวมเป็น output เนาะว่าสามารถผลิตสินค้าบริการที่มีมูลค่าเท่าไหร่ต่อหัวนะฮะ per capita แปลว่าต่อหัวคนนะครับเพราะฉะนั้นประเทศไหนที่มีความมั่งคั่งสูงๆแล้วก็คนน้อยๆจำนวนคนไม่เยอะมากอย่างสหรัฐเนี่ยก็จะมี GDP per capita ที่สูงมันแปลว่าตอนหนึ่งคนเนี่ยเขามีความมั่งมีนะครับมี budget มีงบประมาณที่จะสนับสนุนมีเงินมีรายได้นะครับที่ค่อนข้างดีกว่าประเทศอื่นนะครับเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าประเทศกลุ่มที่มี GDP per capita สูงๆเนี่ยก็จะมีวัคซีนแบบฟรีใช้นะครับมีเร็วนะครับแล้วก็สามารถแทบจะยัดเยียดเข้ามือให้ฉีดกันเยอะๆนะครับเพราะเหล่านี้เขามีงบประมาณต่อหัวที่ค่อนข้างสูงนะครับคนของเขามีคุณภาพสามารถสร้าง GDP ให้ประเทศได้เยอะกว่าเมื่อเปรียบเทียบกับคนในประเทศอื่นๆนะครับจะเห็นว่าข้อสังเกตข้อหนึ่งก็ค่อนข้างน่าน้อยใจนะครับก็คือว่า สีฟ้าอ่อนๆเขียวอ่อนๆนี่เนาะก็คือตัวที่เป็นประเทศที่มี GDP per capita สูงนะครับผลิตผลของคนคนหนึ่งเนี่ยสูงกว่าชาวบ้านนะครับสีดำๆหน่อยก็จะไปอยู่แถวๆกลุ่มที่เป็นแอฟริกาเนาะกลุ่มที่เป็นแอฟริกาใต้นะครับกลุ่มแถวๆนี้นะครับก็จะเป็นกลุ่มที่ ผลิตภัณฑ์มวลรวมน้อยหน่อยนะครับข้อสังเกตหนึ่งก็คือบอกว่า9ใน10ประเทศนะ9ใน10ประเทศที่แบบสร้างได้เยอะที่สุดเลย GDP per capita สูงที่สุดเนี่ยอยู่แถบซีกโลกบนนะขึ้นไป นะครับรัสเซีย สหรัฐนะครับจีนก็อยู่แถบค่อนบนเนาะแล้วกลุ่มประเทศยูโรโซนนะครับกลุ่มพวกนี้มีความมั่งมีค่อนข้างเยอะนะครับก็ยุโรปนี่อยู่แล้วรู้อยู่แล้วนะเขามีวัฒนธรรมเขามีแบบแบรนด์หรูหรามากมายนะครับเป็นเจ้าของของโอ้ยี่ห้อที่เราใช้กันอยู่นะครับสหรัฐนี่ต้องไม่ต้องพูดถึงนะครับรัสเซียนี่ก็เน้นคูณด้วยจำนวนพื้นที่ที่มันไม่ค่อยมีคนมากนะครับแต่ว่ามีทรัพยากรเยอะแล้วก็จีนก็เช่นเดียวกันนะครับไทยเราอยู่ฝั่งครึ่งล่างแต่ก็ไม่ได้จะมืดซะทีเดียวนะครับก็ถือว่ายังทรงๆเนาะข้อสังเกตอีกอย่างหนึ่งก็คือว่ากลุ่มที่เป็น South Korea ตรงนี้เนาะ South Korea นะครับที่เราดูซีรีส์เขาอยู่นะครับก็สูงถึง 32,000นะสูงกว่าประเทศไทยเกือบ5เท่านะครับแล้วก็กำลังตามญี่ปุ่นอยู่ใกล้ๆกันแล้วนะครับออสเตรเลียนี่ชัดเจนนะครับเขามีทรัพยากรเยอะเขามีเหมืองเขามีแร่ต่างๆมากมายเพราะฉะนั้นแล้วประเทศเขาค่อนข้าง smooth นะครับปกครองได้อย่างดีก็จะมีคุณภาพชีวิตที่ค่อนข้างดีขึ้นมาหน่อยนะครับทีนี้เรามาแยกดูนะครับว่าลักเซมเบิร์กเนาะลักเซมเบิร์กคือประเทศที่มี GDP ต่อหัวสูงที่สุดนะครับแล้วก็เป็นคนที่มีความมั่งคั่งมั่งมีนะครับมีความสบายนะครับประชากรไม่เคยบ่นอะไรเลยนะฮะเรามาดู 10 ประเทศที่ มีความมั่งคั่งสูงที่สุดนะครับลักเซมเบิร์กนะครับไอร์แลนด์สวิตเซอร์แลนด์นอร์เวย์นะครับแล้วก็อเมริกาอันดับ5นะไม่ได้ดีที่สุดนะ เดนมาร์กสิงคโปร์และไอซ์แลนด์นะครับแล้วก็เนเธอร์แลนด์สวีเดนนะครับก็ไล่ไปส่วนใหญ่จะเป็นอเมริกาผสมผสมกับยุโรปเนาะที่ว่ามีความแบบประชากรอาจจะไม่ได้เยอะมากแต่ว่ามีความมั่งคั่งมีวัฒนธรรมมีสินค้าที่เป็นมูลค่าเพิ่มสูงๆนะครับก็ลักเซมเบิร์กนี่ก็ชัดเจนนะครับเขาบอกว่าลักเซมเบิร์กเนี่ยมีความมั่งคั่งสูงกว่าประเทศที่จนที่สุดในโลกนะครับคือประเทศบูรุนดีนะฮะประมาณเกือบ500เท่านะฮะเกือบ500เท่านะครับคนคนหนึ่งนะมีรายได้สูงกว่า1คนในบูรุนดีเนี่ยประมาณเกือบ500เท่านะครับก็ดูความต่างของรายได้นะครับแล้วก็คุณภาพชีวิตนะฮะแต่ว่าทั้งหมดเนี่ยคือไม่ได้บอกว่าก็บอกว่ามันมีความแตกต่างทางด้านรายได้หรือเปล่านะครับมีคนที่จนมากๆกับรวยมากๆนะครับแต่ภาพรวมที่เราต้องรู้ไว้อย่างหนึ่งก็คือว่าในระยะยาวตั้งแต่อดีตที่ผ่านมา 1990 เนาะเคยมีคนบอกว่าเฮ้ยอยู่ในสภาวะที่แบบว่ายากจนมากๆประมาณ1ใน3ของโลกใบนี้นะฮะแต่ว่าปัจจุบันเนี้ยแล้วก็ predict ไปถึงปี 2030 ในประมาณ 10 ปีข้างหน้าเนี่ยคน 36% นั้นจะเหลือแค่ประมาณ 6% นะฮะความการศึกษาขั้นพื้นฐานนะครับแล้วก็เรื่องของสุขภาพการสาธารณสุขขั้นพื้นฐานเนี่ยทำให้มวลรวมของคนทั้งโลกประชากรทั้งโลกเนี่ยค่อยๆออกจากความยากจนมากขึ้นเรื่อยๆนะครับคือมันไม่ได้ฉีกเนาะคนจนก็ไม่ได้จนที่สุดก็จนที่สุดนั่นแหละแต่ว่าคุณภาพชีวิตก็ดีกว่าในช่วง 1990 ขึ้นมาค่อนข้างมากนะครับอันนี้ก็เป็นข้อสังเกตอย่างหนึ่งเนาะทุกคนก็สามารถที่จะชนะไปด้วยกันได้ ชนะมากชนะน้อยก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับก็เหมือนโลกลงทุนเนาะถ้าคนที่ประเทศที่แบบจนๆมากๆ แล้วเขาได้มีโอกาสการลงทุนมีการจัดพอร์ตเนาะเข้าถึงตลาดเข้าถึง secondary market ได้เนี่ยชีวิตคุณภาพก็น่าจะค่อยๆ ปรับดีขึ้นได้นะครับ ส่วนคนที่อยู่ข้างล่างเนาะเทียบกับจำนวนกองสีเขียวนะครับคือแบงค์เนาะ1ก้อนเท่ากับประมาณ 100 เหรียญเนาะก็คนสุดท้ายคือบูรุนดีนะครับเซาท์ซูดานนะครับมาลาวีนะฮะโมซัมบิกนะเซียร่าลีโอนี่คุ้นๆกันไหมชื่อนี้ ก็เป็นประเทศที่ผลิตเพชร blood diamond ได้นะครับที่ลีโอนาร์โดดิคาปิโอไปหาเพชรกันอยู่นะครับอันนี้ก็เรื่องหนังเรื่องนี้สนุกมากนะครับคองโกอัฟกานิสถานนะครับที่กำลังมีข่าวนะครับซิมบับเวนะครับกลุ่มพวกนี้ไปอยู่แอฟริกาใต้หมดนะครับแล้วก็เป็นตะวันออกกลางนิดๆนะครับก็เป็นมีความยากจนเพราะประชากรเยอะ แล้วก็ มูลค่าผลิตของประเทศเนี่ยเศรษฐกิจส่วนใหญ่จะอยู่ใน agriculture นะครับจะเห็นว่า 1 ใน 3 ของบุรุนดีเนาะประเทศที่ยากจนที่สุดเนี่ย เป็นค่อนข้างจะใช้เงิน 2 ใน 3 เพื่อหาอาหารเนาะ2ใน 3 ของรายได้ต่อวันนะครับเพื่อหาอาหารนะครับ อันนี้ก็ยากเนาะที่เขาจะกลับขึ้นมาเป็นผู้นำทางเศรษฐกิจได้ในแม้แต่ในกลุ่มประเทศเดียวกันนะครับ อันนี้ก็เป็นชื่อที่ดูไว้นะครับประเทศไหนรวยประเทศไหนจนนะครับแล้วก็ดูค่อยๆติดตามต่อไปเรื่อยว่าโอกาสการลงทุนมันอยู่ตรงไหนบ้างนะครับแต่ 10 ประเทศล่างสุดเนี่ยผมคิดว่าโอกาสอาจจะยากเนาะเพราะตลาดทุนอาจจะยังไม่เกิดซะด้วยซ้ำนะครับหรือถูกรวมไว้ในกลุ่มประเทศเป็นอย่างนั้นเป็นต้นนะครับอันนี้คือภาพรวมของโลกเนาะว่าตรงไหนมีความมั่งคั่ง ตรงไหนมีความยากจนทีนี้มาดูว่ามาดูเป็นรายคนบ้างนะครับคือพอดูเป็นกลุ่มคนเนาะเรียกได้ว่าเป็นกลุ่ม Ultra High Net Worth นะครับคือกลุ่มที่มีทรัพย์สินประมาณ 30 ล้านเหรียญขึ้นไปนะหรือประมาณพันล้านบาทนะครับ คนคนหนึ่งมีเงินมูลค่า Asset Net Worth นะครับประมาณ 1,000 ล้านบาทขึ้นไป อยู่ที่ไหนกันบ้างนะครับ ถ้าวงสีเหลืองเนี่ยคือจำนวนเยอะเนาะวงสีเหลืองนี่ วงสีเหลืองเนี่ยคือจำนวนเยอะนะครับ ประมาณ180,000อย่างนี้เป็นต้นนะครับ จีนกำลังไล่มาติดๆนะครับ ถามว่าทำไมถึงบอกว่ากำลังไล่นะฮะให้ดูอัตราการเติบโตด้วยนะครับ ตั้งแต่ปี 2015 จนถึงปี 2020 นะครับ ประมาณ 5 ปีนะ อัตราการเติบโตเนี่ยจะเห็นว่าของจีนเนี่ยโตขึ้นมาค่อนข้างเร็ว คือวงเนี่ยยังไม่ได้ใหญ่กว่าสหรัฐ แต่ว่าโตมาด้วยความรวดเร็วนะ โตมาเรื่อยๆ โตมาเรื่อยๆ จะเห็นว่าในกลุ่มของยุโรปนะครับ ก็มีเหมือนกัน แต่ว่ารวมๆแล้วเนี่ยจำนวนคนที่เป็น Ultra High Net Worth ยังไม่สูงเท่าเอเชียนะครับ ข้อหนึ่งที่เขาบอกไว้คือว่าในปี 2025 นะ ภายในอีก 5 ปี 4 ปีข้างหน้านี้เนี่ยจำนวนคนที่เป็น Ultra High Net Worth เนาะ UHNW เนี่ยจะโตจาก 17%เนาะไปเป็น 24%คนเหล่านี้จะมาจากกลุ่มที่เป็นเอเชียครับ เพราะฉะนั้นไม่แปลกที่จะเห็น private banker เขาบินมาทำตลาดบ้านเราเนาะ มีกองทุนมานำเสนอมากมายนะครับ มีแบรนด์มาเริ่มมาทำตลาดฝั่งเอเชียมากขึ้นนะครับ หนึ่งในนั้นก็คือรวมจีน รวมไทยเข้าไปด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็อยู่ในกลุ่มที่กำลังจะมีความมั่งคั่ง แต่ต้องถามอีกทีนะว่ามันเป็นความมั่งคั่งที่ทุกคนไปด้วยกัน หรือว่าเป็นความมั่งคั่งที่เป็นช่องว่างระหว่างรายได้นะครับ ก็ต้องแล้วแต่ประเทศเนาะจะบริหารจัดการยังไง อีกข้อหนึ่งก็คือตัว US นะครับกำลังเติบโตด้วยอัตราที่ไม่ได้สูงมากนะ เติบโตเหมือนกันขยายเหมือนกันแต่ไม่ได้สูงมากนะครับ เพราะว่าเขาก็โตมาแบบเป็นหลายทศวรรษแล้วเนาะเพราะฉะนั้นก็จะมี ชะลอบ้างนะครับโลกก็จะเทมาทางฝั่งเอเชียมากขึ้นนะครับอันนี้ก็พอรู้แล้วนะว่าจำนวนประเทศไหนรวยแล้วคนในประเทศไหนก็กำลังรวยกำลังเติบโตนะครับแต่ว่าสหรัฐเนาะถึงแม้จะมีคนรวยเยอะจริงแวะมาให้ดูสั้นๆนะครับจำนวนหนี้ก็ไม่ได้น้อยเหมือนกันนะครับปัจจุบันเราอยู่ตรงนี้เนาะ2020นะครับคือ pandemic นะครับอันนี้คือ หนี้สาธารณะต่อ GDP ของสหรัฐเนี่ยก็ถือว่าอยู่ในระดับที่ปริ่มๆแล้วนะฮะแต่ว่าจากตรงนี้เราไปถามว่าเอามาให้ดูทำไมก็คือตรงนี้ธนาคารกลางเนี่ยก็คาดการณ์ไปแล้วว่าในช่วงจากตรงนี้ไปจนถึง 2050 เนาะหนี้สาธารณะต่อ GDP ของสหรัฐจะค่อยๆขึ้นไปนะครับค่อยๆบวมเบ่งขึ้นไปเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นถ้าท่านได้ยินข่าวจากนี้ไปลงทุนไปเรื่อยเห็นบอกว่าเฮ้ยหนี้ท่วมหนี้ท่วมหนี้ท่วมเป็นสิ่งที่เขาคาดการณ์ไว้อยู่แล้วถามว่ามาจากอะไรหนึ่งก็มาจากเรื่องของค่าบริการสุขภาพนะครับรักษาพยาบาลที่เป็น รัฐสวัสดิการของเขาเนี่ยก็ค่อยๆบวมขึ้นเนาะจากคนที่ค่อยๆ aging นะครับเรื่องของค่าเงินดอลลาร์ที่มีแนวโน้มจะอ่อนค่านะครับแล้วก็เรื่องของมาตรการที่อาจจะมีออกมาอีกถ้าเกิดมีวิกฤตเกิดขึ้นอีกนะครับอันนี้ก็เป็นตัวที่เป็นภาพที่ฉายเห็นก่อนว่าถึงแม้จะมีประเทศที่เขามีความมั่งคั่งสูงเนาะแต่ว่าก็มีหนี้เยอะเหมือนกันนะครับโดยเฉพาะสหรัฐอเมริกาเพราะฉะนั้นจากนี้ไปถ้าเริ่มได้ยินข่าวเรื่องหนี้มันค่อยๆบวมเนี่ยก็ไม่ต้องตกใจไปดูภาคของรัฐสวัสดิการนะว่ามันปรับสอดคล้องกันหรือเปล่านะครับตอนนี้มันยังสมดุลกันอยู่นะครับเราอัปเดตสั้นๆนะครับทีนี้มาดูรายคนกันบ้างฮะ รายคนรายประเทศเนาะรายจำนวนคนละเรามาดูรายชื่อคนกันบ้างนะครับ10คนที่รวยที่สุดนะฮะคือใครฮะ หน้าตาคุ้นเคยกันดีนะครับอันที่คนที่2นี่ไม่ใช่พระนะครับก็เป็นเจฟเบซอสนะครับของ Amazon นะครับคุ้นเคยกันดีครับเบอร์นาร์ดอาร์โนนะครับเจฟเบซอสนะครับอีลอนมัสก์บิลเกตมาร์คซักเคอร์เบิร์กลารีเพจลารีเอลิสันคนนี้จะเป็นคนทำ Oracle นะครับอาจจะไม่ค่อยได้ออกสื่อเท่าไหร่เซอร์เกย์บินนี่ก็Google เหมือนกันวอร์เรนบัฟเฟตนะครับขวัญใจของเรานะฮะคนสุดท้ายนะครับหญิงเดี่ยวยืนหนึ่งนะครับใน top 10 ของโลกใบนี้คือฟองซัวเบตากูนะครับไม่ใช่เบตาโกขายหมูนะครับเบตากูทำลอรีโอนะครับเมเยอร์สแฟมิลี่ของเรานี่เองนะครับถ้าเบอร์นาร์ดอาโนนี่คือทำ LVMH เนาะ โมเอเฮนเนซี่หลุยส์วิตองนะครับทำแบรนด์ชั้นนำประมาณเกือบ 70 60 70 แบรนด์นะครับก็มีนาฬิกาอูโบแท็กคอยเออร์นะครับแล้วก็อะไรนะจีวองชี่เฟนดีอะไรพวกนี้ครับเซลีนด้วยนะครับก็อยู่ในเครือของหลุยส์วิตองทั้งหมดนะครับก็รวยที่สุดเนาะรวยกว่า tech giant อย่าง Amazon อีกนะฮะแล้วก็ Tesla ด้วยนะครับ Microsoft อีกนะฮะก็แสดงว่าไก่งามเพราะขนคนงามเพราะแต่งก็ยังอยู่คู่มนุษย์โลกต่อไปนะครับแต่ถ้าดูอัตราการเติบโต รวยที่สุดก็จริงแต่ว่ามันมีคนที่เร่งขึ้นมาได้นะครับคือ Tesla นะครับ Model S นะฮะที่เร่งขึ้นมานะครับเร่งเร็วที่สุด600กว่าเปอร์เซ็นต์นะฮะก็ดูจาก Market Cap หรอกเพราะว่าหุ้นเขาขึ้นไปเกือบ PE เกือบ400 เท่าเนาะก็ไม่แปลกที่ Market Cap แล้วก็หุ้นก็จะมีราคาสูงขึ้นไปนะครับรองลงมาก็คือเป็นเครื่องสำอางแล้วก็เครื่องหนังนะครับแล้วก็สินค้าฟุ่มเฟือยแบรนด์เนมนะฮะอาร์โนนะครับมาร์คซักเกอร์เบิร์กนี่โอเคเขาจะได้ Google 2 คนนะครับท้ายสุดเป็นบิลเกตเนาะเพราะหลังๆเขาก็ค่อยๆถอยตัวลงไปพอสมควรแล้วนะครับวอร์เรนบัฟเฟตเหมือนกันนะครับเจฟเบซอสก็เร่งขึ้นมาพอสมควรนะครับแต่ฐานมันใหญ่เนาะนะครับก็เป็น 10 คนที่รวยที่สุดนะครับถ้าบังเอิญไปตีเทนนิสในคลับแล้วเจอก็ทักทายได้นะครับโอ้ปีนี้คุณรวยขึ้นประมาณ 162% นี่ครับโอ้โหของฉันขาดทุนอยู่เลยนะฮะเพราะติดดอยกองทุนจีนนะครับโอเคไม่พูดเรื่องเศร้านะครับไปกันต่อเลยนะครับถามว่าอันนี้ก็คือที่เล่าไปแล้วนะฮะว่าธุรกิจที่เขาทำเป็นอะไรกันบ้างนะครับก็จะเห็นว่ามีความแบรนด์ครับสินค้าแบรนด์เนมเนาะกับเทคโนโลยีนะครับที่มาเป็นหลักนะครับอันนี้ก็เล่าไปเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วทีนี้ถามว่าคนรวยเหล่านี้เนี่ยเขาเอาเงินไปซ่อนไว้ที่ไหนนะครับก็คือพูดถึงเรื่อง tax haven นะครับคือประเทศ ที่มีระบบการเงินการธนาคารเนี่ยที่สามารถจะทำให้คนมีความมั่งคั่งมหาเศรษฐีเหล่านี้เนี่ยเขาสามารถหลบเลี่ยงภาษี แล้วก็สามารถเก็บความมั่งคั่งอันนั้น store ไว้ได้นานแล้วก็มีมูลค่าในระยะยาวนะครับก็ต้องบอกว่ายกขึ้นมาทำไมคุณพงศ์ก็เข้าใจกันดีอยู่แล้วว่าเคแมนนะฮะเป็นเกาะที่เอาไว้แบบทำธุรกิจเพื่อหลบเลี่ยงภาษีธุรกิจแปลกๆนะครับอันนี้รู้จักกันดีนะครับก็สหรัฐนะครับแต่ว่าที่เน้นขึ้นมาอันนึงก็คือเรื่องของข้างล่างนี้เนี่ยแม่มีประเทศไทยติดมาได้นะฮะอันดับ 17 นะครับเขาบอกว่า ranking ตัวนี้มาจาก 2 ส่วนเนาะส่วนแรกคือความสามารถซ่อนเงินได้นะครับจากระบบธนาคารของประเทศนั้นนะครับแล้วก็ปัจจัยที่ 2 คือเรื่องของว่ามีเครือข่ายมีธุรกิจที่อยู่บนโลกใบนี้เป็น market share สักเท่าไหร่นะครับพอเอา 2 ปัจจัยนี้มาคูณกันก็จะได้ ranking ตรงนี้ออกมานะครับปรากฏว่าไทยเนี่ยโอ้โหติดอันดับ 17 นะฮะก็ถ้ามองในแง่ดีก็แปลว่าคนรวยเนี่ยเขาอยากจะเอาเงินมาฝากไว้ที่บ้านเราอยากจะมาลงทุนอยากจะมาเก็บไว้ที่บ้านเราเพราะบ้านเราปลอดภัยนะครับมีความมั่นคงสูงนะครับอันนี้ก็มองเป็นข้อดีนะฮะแต่ว่าอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ลึกลับดำมืดหรือเปล่าไม่รู้แต่ว่าก็เป็นข้อมูลประกอบไว้นะครับว่าเราอยู่แถวแถวแคนาดานะมาลตาอย่างนี้เป็นต้นนะครับปานามาอย่างนี้เป็นต้นนะฮะก็เป็นอีกคุณสมบัติข้อหนึ่งของประเทศ emerging อย่างเรานะครับรู้ไว้ใช่ว่านะครับ tax haven นะครับเผื่อรวยขึ้นมาจะได้ไม่ต้องไปไหนแล้วก็อยู่เมืองไทยนี่แหละก็สามารถหลบเลี่ยงได้ดีพอสมควรแล้วนะครับก็ต่อไปก็เป็นของเล่นเนาะของเล่นนะครับว่าเอ้ยของสะสมที่เป็นสินค้า Luxury เนี่ยจริงๆแล้วแต่ละประเทศแต่ละภูมิภาคเนี่ยเขามีรสนิยมต่างกันยังไงนะครับก็ดูเฉพาะ 2 แถวก็พอคือส่วนที่เป็นของ regional เนาะ regional นะครับกับเอเชียเนาะ regional นะครับสิ่งที่เป็นของสะสมเนาะเน้นที่ความ antique ความสร้างคุณค่าในการเก็บเนี่ยก็คือส่วนใหญ่จะเทไปที่งานศิลปะหมดนะครับเป็นอันดับหนึ่งเสียเกือบส่วนใหญ่นะครับงานศิลปะนะครับรถหรูรถคลาสสิกนะฮะนาฬิกานะครับไวน์ก็มีนะครับของเล่นนะฮะ เจวเวลรี่นะครับ rare วิสกี้นะครับคือศิลาหายากนะครับแบบเก่าเก็บเป็นร้อยเป็นพันปีอย่างนี้เป็นต้นนะครับเฟอร์นิเจอร์แล้วก็พวกเพชรพลอยนะครับที่เป็นสีนะฮะแล้วก็เป็นเรื่องของเหรียญนะครับแล้วก็เป็นกระเป๋าหนังนะครับกระเป๋าหนังติดเหมือนกันนะอยู่อันดับประมาณนี้จุดๆถือว่าใช้ได้เหมือนกันนะถือว่าเป็นความนิยมที่แบบว่าคงเส้นคงวานะแต่ว่ามีสิ่งที่ต่างไปก็คือว่าเอเชียเนี่ยก็ไม่ได้เน้นที่ศิลปะมากเนาะเราไปเน้นที่นาฬิกานะเราชอบนาฬิกานะฮะแล้วเราก็ชอบศิลปะรองลงมาชอบแหวนเพชรนะครับแต่ว่ารถเนี่ยเราไม่ค่อยเล่นกันนะอาจจะเพราะว่าเรารถติดพอสมควรนะ ซื้อมาก็ต้องจอดอยู่ในที่จอดรถนะครับแล้วเอาไปโชว์ตามมหกรรมรถยนต์นะครับก็ลำบากเหมือนกันนะแล้วก็ค่าซ่อมค่าดูแลอีกนะครับก็ค่อนข้างจะลำบากเหมือนกันกระเป๋าเราชอบเนาะกระเป๋าคนเอเชียชอบนะครับสามารถเดินห้างได้เท่ดีนะครับอันนี้ก็รู้ไว้ใช่ว่าเผื่อท่านรวยขึ้นมาจะได้เล่นของถูกนะครับไม่ต้องไปเล่นมั่วซั่วเล่น ranking ดีๆนะครับถามว่าแล้วลงทุนพวกนี้ซื้อพวกนี้มันได้ผลตอบแทนเติบโตบ้างหรือเปล่านะครับก็เติบโตนะครับจะเห็นว่าเขา ranking มาให้แล้วว่า10 อันดับเนี่ยอะไรที่มันเติบโตที่สุดนะครับจะเห็นว่าเติบโตที่สุดคือ rare whisky นะฮะสุราหรือกระเพาะปลาของเรานี่นะฮะ rare whisky เนี่ยของเก่าเก็บเนี่ยโอ้โหราคาขึ้นไปจาก 10 ปีเนาะโตขึ้นไปเกือบ 5 เท่านะฮะเกือบ 500% นะฮะรองลงมาจะเป็นตัวที่เป็น classic car นะเราก็ไม่ค่อยเล่นเหมือนกันนะฮะ classic car นี่ก็ราคาก็ขึ้นสูงนะครับเฟอร์รารี่ปีเก่าๆนี่โหราคานี่ไม่ต้องคุยกันเลยนะครับตัวศิลปะนี่ผมค่อนข้างแปลกใจเนาะจริงๆแล้วศิลปะเหมือนจะเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะหายากเนาะแล้วมีจำนวนจำกัดราคามันน่าจะขึ้น แต่อาจจะแบบจำนวนชิ้นเนาะแล้วกระบวนการในการพิสูจน์อะไรพวกนี้มันอาจจะทำให้ value ของมันอาจจะดีดขึ้นมากไม่ได้นะครับเหล้ากินแล้วเมาก็โอเคแล้วนะครับโอเคนะครับแต่ว่าเทียบกับ S&P 500 นะฮะท่านไม่ต้องไปเล่นของแพงไม่ต้องไปเล่นของ Luxury ก็ได้นะซื้อ S&P 500 10 ปีก็ได้ 240% เหมือนกันนะครับพอๆกับแถวแถวชนะ classic car ด้วยซ้ำนะครับถือ S&P 500 ไปนะครับจะแพ้อยู่อย่างเดียวนะครับแต่ว่ารสนิยมของเราก็ต่างกันอย่างที่เล่าไปแล้วนะฮะถ้ากลุ่มเอเชียเนี่ยจะเน้นนาฬิกาเนาะกับ art แต่ว่าถ้าเป็นกลุ่มเอา North America นะเขาจะไปเล่นงานศิลปะ แล้วก็นาฬิกาจะอยู่อันดับ 4 อันดับ 5 นะครับแล้วก็เล่นรถคลาสสิกเหมือนกันนะครับก็รู้ไว้ใช่ว่าคุยให้รู้เรื่องนะครับ มาดูแบรนด์กันบ้างนะฮะ เราดูเรื่องของ Luxury ไปแล้ว เรามาดูกันว่า เฮ้ย ในระดับรายคนแบบนี้แล้ว แล้วแบรนด์บริษัทในลักษณะที่เป็นนิติบุคคล เป็น corporate เนี่ยเขามีความมั่งคั่ง มีการเติบโต มีการสะสม Market Cap เยอะแค่ไหนก็สั้นๆนะครับ ถ้าเทียบกันภาพรวมก็คือว่าตั้งแต่ปี 1990 จนถึงปีปัจจุบันเนี่ยผ่านมาประมาณ 30 ปีเนี่ย50 บริษัทที่ใหญ่ที่สุดโลก50 บริษัทที่ใหญ่ที่สุดในโลกเนี่ยมี Market Share ในโลกเยอะขึ้นนะครับ จากเดิมที 50 บริษัทรวมกันนะครับ ได้อยู่ประมาณ 4.7 เนาะ ประมาณ 4.7 ประมาณ 5%ของโลกใบนี้แค่นั้นเองนะครับ ตอนนั้นที่ใหญ่ที่สุดคือ IBM แต่ผ่านมาผ่าน 30 ปีเนาะ 50 บริษัทที่ใหญ่ที่สุดในโลกเนี่ยกิน Market Share ของ GDP โลกไปแล้วเกือบ 30% นะครับ ใหญ่ที่สุดในนี้คือ Apple นะครับ เพราะฉะนั้นถามว่าตรงนี้มันแปลว่าอะไร มันแปลว่าความมั่งคั่งเนี่ยมันสะสมเป็น compound เนาะ บริษัทไหนใหญ่มันจะยิ่งใหญ่นะครับเขาจะยิ่งมีแพลตฟอร์มก็จะยิ่งสามารถหาลูกค้าแบบทั่วโลกแบบ interconnection แบบได้ค่อนข้างเยอะมากนะครับ ไม่เหมือนในสมัยอดีตเนาะที่การทำธุรกิจยังค่อนข้างเป็นแบบ local คุยกับลูกค้าภายในประเทศทำกับคู่ค้าภายในประเทศนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นปัจจุบันเนี่ยแบรนด์ไหนยิ่งใหญ่ ยิ่งมี power มาก ยิ่งมี big data สูงมาก ก็สามารถที่จะทำผลิตสินค้าบริการได้ดีมากยิ่งขึ้นเรื่อยๆนะครับ ก็จะเป็นทรงนี้ไปเรื่อยๆ ผมคิดว่านะ บริษัทที่ยิ่งใหญ่ก็จะยิ่งใหญ่ไปเรื่อยๆนะครับ เพราะฉะนั้นลงทุนเนี่ยก็มีตรงนี้ไว้เป็น mindset นิดหนึ่งแล้วกันนะครับ ประกอบการเลือกกองทุนด้วยเนาะว่าจะเลือกแบบ broad index หรือจะเลือกแบบ large cap นะครับ เทรนด์นี้ก็บอกชัดเจนนะครับ แล้วก็ไปดูต่อนะครับ เมื่อกี้ 50 เนาะ อันนี้101นะฮะ100บริษัทเนี่ยอยู่ในทวีปไหน อยู่ใน sector ไหนบ้างนะครับ อันนี้ถ้ามีเวลาสามารถไปดาวน์โหลดภาพจริงมาแปะข้างฝาไว้ก็ได้นะครับ ว่าณปัจจุบันนี้ 2021 100 บริษัทที่ใหญ่ที่สุดในโลกเนี่ยอยู่อเมริกาไปแล้วเกือบประมาณ 40% นะและจีนอีกประมาณ 10% นะครับตรงนี้อเมริกาเนาะแล้วก็จีนอีก 10 นะครับก็ไล่มาจาก Apple Microsoft Alphabet Facebook นะครับอันนี้คือ Berkshire Hathaway เนาะผมไปซูมมาละ Berkshire Hathaway นะครับ Amazon Saudi Aramco นะครับบริษัทน้ำมันก็ใหญ่พอๆกับ Apple เนาะดูขนาดเป็นตัวบอกได้ถามว่า Toyota อยู่ไหนTesla อยู่นี้ Tesla อยู่นี้ครับ Toyota อยู่นี่ครับถามว่า Tesla ใหญ่กว่า Toyota ใหญ่กว่านะครับแต่ว่าในแง่ของ Market Cap เนาะมูลค่าหุ้นคูณ PE ขึ้นไป 400 เท่าเนี่ย Market Cap มันเลยใหญ่กว่านะครับประเทศไทยไม่อยู่ในนี้นะครับผมพยายามหาแล้วนะครับถ้าหาเจอบอกผมหน่อยแล้วกันนะก็จะเห็นว่า ก็จะมีแตกต่างกันไปนะกลุ่มนี้จะเป็นกลุ่มที่เป็นยูโรโซนเนาะก็จะมีความเด่นความดวงในแต่ละที่แตกต่างกันกระจายไปในภูมิภาคนะครับก็จะมีจีนกับสหรัฐเนี่ยแหละที่น่าจะค่อยๆสู้ขึ้นมาได้นะครับอาลีบาบาอยู่ตรงนี้นะครับเทียบกับ TSMC นะของไต้หวันนะครับผลิตชิปก็ถือว่าใกล้ๆกันนะอันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ TSMC กับอาลีบาบานี่คล้ายๆกันจะอยู่ในไซส์เดียวกันนะครับถ้าเห็นตรงนี้สรุปได้ข้อหนึ่งก็คือว่าฝั่งบริษัทใหญ่100บริษัทแรกของโลกเนี้ยยังอยู่ฝั่งที่เป็นตะวันตกค่อนข้างเยอะนะครับถึงแม้ว่าจะตัวเด็ดๆของฝั่งตะวันออกนะก็ยังสู้ตะวันตกไม่ค่อยจะได้สักเท่าไหร่นะครับก็ต้องรอติดตามกันต่อไปนะครับความนิยมนะครับสรุปสั้นๆก็คือว่าความนิยมของโลกใบนี้นะเขาก็ไปทำโพลสรุปมานะว่าไอ้ร้อยบริษัทนั้นน่ะมันมีแบรนด์ไหนที่มันได้รับความนิยมขึ้นหรือลงบ้างนะครับข้อสังเกตอันนึงที่ผมเห็นมาก็คือว่าFacebook นะครับ อยู่อันดับ 98 นะฮะแล้วก็คงที่ด้วยนะไม่ขึ้นไม่ลงนะเพราะว่ามันมีเรื่องของพวก scam เนาะพวก fake news พวกเรื่องของที่ว่าทำให้คนเนี่ยเห็นข้อมูลไม่ครบถ้วนเห็นแค่ด้านเดียวนะครับเลือกตั้งของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยก็ทำให้ Facebook เนี่ยเสียทรงไปพอสมควรเหมือนกันที่เด่นขึ้นมาคืออะไรฮะที่เด่นขึ้นมาก็มีพวก ผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับยาเนาะสาธารณสุขสุขภาพไฟเซอร์ก็ขึ้นมานะครับอันนี้ก็ผลิตขึ้นมาคนก็เฮ้ยเห็นมองบริษัทนี้ดีมากขึ้นนะครับตัวที่เป็นตรงนี้ Google นะฮะ Google ก็ลดน้อยลงนะครับเพราะโดนเรื่อง Monopoly โดนเรื่องData การใช้ Data ที่ไม่ได้รับอนุญาตแบบนี้เป็นต้นนะฮะคนก็survey ออกมาก็ปรากฏว่ามีมุมมองที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่กับภาพลักษณ์ของแบรนด์ Google นะครับที่เห็นอีกอันนึงคืออะไรฮะคือ Tesla นะ Tesla ขึ้นมาบวก10นะฮะโอ้โหรถยนต์ของคนรุ่นใหม่นะครับปาตาโกเนียถามว่าตรงนี้คืออะไรเขาเป็นแบรนด์ที่ทำเกี่ยวกับเสื้อผ้าเนาะแล้วก็เครื่องหนังเนาะแล้วก็หลังๆเนี่ยมาพูดถึงเรื่องของสิ่งแวดล้อมมากขึ้นนะครับมีการอนุรักษ์มีการรณรงค์เนี่ยก็ทำให้ภาพลักษณ์ของคนที่เป็น millennial เนี่ยมองแบรนด์นี้ขึ้นมาค่อนข้างดีนะครับข้อสังเกตอีกอันนึงคืออะไรฮะ Netflix Netflix นะฮะ Netflix เหมือนจะเจ๋งนะที่ผ่านมาผมรู้สึกว่าโอ้ Netflix นี่ต้องแบรนด์ต้นๆอันดับต้นๆในใจของวัยรุ่นแน่นอนเลยปรากฏว่าลงมาเยอะนะฮะ20 กว่าอันดับนะครับเพราะว่าการแข่งขันที่ค่อนข้างสูงนะครับแล้วก็มีแบรนด์อื่นเข้ามานะครับเช่น Hulu เป็นต้นนะครับ Apple นี่ก็ยังครองใจของคนได้อยู่นะครับแบรนด์ที่อันดับตกที่สุดนะฮะจะเห็นว่าที่สรุปไปแล้วนะฮะคือ Google นะครับแล้วก็ตัว Netflix นะฮะแล้วก็ Microsoft นะครับก็แบรนด์มันเก่านะมันภาพลักษณ์มันก็อาจจะดูชราชราไปนิดนึงฮะกลุ่มที่ขึ้นมาเยอะก็ Pfizer Patagonia นะครับ Unilever Dollar General นี่เป็นบริษัทที่ทำพวก ทุกอย่าง 20 บาทนะฮะทุกอย่าง 20 บาท ก็คือเปิดร้านทุกอย่าง 20 บาทเนี่ยอัตราเติบโตเร็วมาก แล้วคนก็ชอบมากโดยเฉพาะที่ยุคที่ไม่ค่อยมีตังค์จะใช้กันนะครับก็เข้าไปซื้อ 1 เหรียญนะฮะแล้วก็ซื้อได้ทุกอย่างนี้เป็นต้นเขาบอกว่าเปิดวันละ 3 สาขานะฮะทั่วประเทศเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นการอัตราการเติบโตที่ค่อนข้างรวดเร็วมากนะครับ Honda ก็มานะพลังงานสะอาดนะครับพวกรถไฟฟ้ารถอะไรพวกนี้ก็ทำให้ภาพลักษณ์ของแบรนด์เนี่ยดูรักโลกมากขึ้น คนก็ชอบมากขึ้นนะครับก็เรียบร้อยนะครับ สรุปสำหรับเงินอยู่ที่ไหนความมั่งคั่งอยู่กับใครนะฮะมันอยู่ในทวีปไหนอยู่ประเทศไหน แบรนด์ไหนกำลังโตแบรนด์ไหนจะโตไปได้อีกนะฮะเจ้าของเหล่านั้นคือใครนะครับคนเหล่านี้เรารู้จักไว้ก็ดีนะครับเพราะเขาก็เป็นประมาณ 10 คนที่รวยที่สุดบนโลกแค่นั้นเองนะฮะถ้าเรารู้จักเขาไว้ก็ดีนะครับเผลอไปขอ add ไลน์ขอ add Facebook เอาไว้ก็ดีเหมือนกันนะครับเวลาเรารวยไปแล้วลงทุนสำเร็จจัดพอร์ตเติบโตนะครับเกษียณอย่างมีความสุขแล้ว จะได้คุยกับเขาทันคุยกับเขารู้เรื่องนะฮะจะเล่นไวน์ไหมจะเล่นศิลปะไหมหรือว่าจะเก็บรถคลาสสิกนะครับก็ลองเลือกตั้งแต่เนิ่นๆนะครับเราจะได้อย่างน้อยมีความฝันนะว่าวันหนึ่งเราจะมีโรงรถโอ้โหมีแต่บุคตินะครับ 3-4 คันจอดไว้ วันนี้จะขับคันไหนดีเบาะสีอะไรดีนะครับก็ฝันกันไปนะครับแต่ว่าเราก็ต้องทำไปด้วย แล้วก็อัปเดตจัดพอร์ตติดตามการลงทุนของเราไปด้วยนะครับแล้วเราก็หวังว่าการลงทุนของเราจะทำให้เรามีชีวิตที่มี passion และก็มี wealth ที่เหมาะสมกันนะครับแล้วก็หวังว่าสักวันหนึ่งเราจะมีsuperpower แบบแบทแมนนะครับ คือความร่ำรวยนั่นเองนะครับ พอเราออกมาเกษียณออกมาปุ๊บ หรือว่า early ก็ดีเนี่ย จะได้มีเงินพร้อมใช้แล้วก็มีสุขภาพที่แข็งแรงนะครับ วันนี้ลาไปก่อน เจอกันครั้งหน้า สวัสดีครับ